สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาแกงเห็ดเด้อค่ะเด้อ น้ำเดือดแล้ว แล้วก็สิเอาเห็ดลงเด้อค่ะเด้อ มาเอาเห็ดลงเนาะ เอาเห็ดลงเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องผ่าเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งซี้เลย มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง บ่ต้องผ่า น้ำเดือดปุดๆๆ เห็ดลงเลย แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะเด้อ มันเดือดหน่อย อ้าว
นี่ปรุงมาเดี๋ยว
แล้วก็มีชูรส ชูรสนะคะเด้อ แล้วก็รสดี น้ำมันหอย น้ำมันหอย แล้วก็ผักแมงลัก มีแค่นี้ละค่ะ แล้วก็ปลาแดกเด้อค่ะเด้อ ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดก น้ำ
โอ้ เขาอยู่นี่เป็นหยังเขาอยู่
โอ้ย
อีหยัง ถ่ายมีดนี่
เอามือออกแล้วก็แล้ว
จับมือเลย
อันนี้มีแค่นี้เด้อค่ะเด้อ นี่มีปลาแดก แมงลัก ชูรส รสดี น้ำมันหอย ใส่แค่นี้แหละค่ะ ค่ะ มาเบิ่ง เดือดแล้ว เดือดเลยเด้อค่ะ ใส่ปลาแดกเนาะ ปลาแดกเด้อค่ะ ใส่แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เพื่อมันเค็ม แล้วก็ใส่ชูรส แค่นี้เด้อค่ะ พอละ แล้วก็รสดี เพื่อปลาแดกบ่เค็มนะ เฮ็ดให้มันอร่อยค่ะ น้ำมันหอยจักหน่อยเนาะ น้ำมันหอยจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ถ้ามันสุกแล้ว เราก็สิเอาอันนี้ใส่นำเนาะค่ะ นั่นใส่แมงลักแล้วก็ใบอันนี้นำเนาะค่ะเนาะ นี่มันยังบ่ทันได้อันนั้นเนาะ
บ่ใส่น้ำปลา น้ำปลา
น้ำปลาหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พอเนาะค่ะเนาะ เพื่อมันเค็ม ใส่อย่างละ แล้วก็สุดท้ายใบแมงลักกับอันนี้เด้อค่ะเด้อ ใส่เลย นี่ค่ะ แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้เด้อค่ะเด้อ จึ๊บ อ้าว